วันนี้พามาชมเพชรยนต์ที่สาขา2กันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ มีรถสวยๆรถเด็ดๆให้เลือกหลายคันเลยเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ใครที่กำลังมองหารถอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ไปรับชมกันให้จบคลิปนะลูกค้าบอกเลยว่ารถสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐยืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขา2นะคะ ตั้งอยู่ตรงซอยเสรีไทย 95 นะคะ ริมถนนเลยนะ ใครที่หารถไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้มาชมรถที่สาขา 2 กันนะคะลูกค้า มีรถสวยๆรถเด็ดๆน่าโดนหลายคันเลยนะ อยากจะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะลูกค้ารับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีนะ ใครที่สนใจกำลังมองหารถอยู่นะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดได้เลย เบอร์โทรนัดนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันนะทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากแถวแรกกันก่อนนะคะ ลูกค้าฝั่งสาขา2เนี่ยณตอนนี้นะมีรถจอดอยู่ 30 กว่าคันนะคะ สวยๆ น่าใช้ทุกคันเลยนะลูกค้าการันตีโครงสร้างให้ด้วยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ เรามาเริ่มต้นกันที่แถวแรกกันก่อนนะคะสำหรับคันแรกคันนี้นะคะ จะเป็นอันติส 1.6G ปี 2019 รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้า คันนี้ไมล์แค่ 46,000 โลเท่านั้นเองนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะ ไมล์น้อย ไมล์ 46,000 โลนะคะสำหรับใครที่หาอันติสโฉม All New ตอนนี้เพชรยนต์นะ มีให้เลือกเกือบ 40 คันเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากนะสำหรับโฉมนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ ราคาถูกสุดนะคะสำหรับโฉมนี้นะจะอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นของโฉมนี้นะ 459,000 บาท ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลย ไม่นะมีตั้งแต่หลักหมื่นกิโลไปยันแสนกลางๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็ราคาเนี่ยก็แตกต่างกันไปตามเลขไมล์แล้วก็ปีรถนะคะโฉมเนี้ยจะมีเป็นปี 19 เยอะมากนะคะ แล้วก็ปี 20 เนี่ยรู้สึกว่ามีอยู่ 2 คันนะที่เป็นโฉม All New นะคะ ต่างกันตรงภายในเท่านั้นเองนะคะ ถ้าปี 19 เนี่ยจะเป็นภายในสีเบจนะคะ ตัดด้วยสีเทา แต่ถ้าเป็นปี 20 นะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะลูกค้า แล้วก็โฉมที่เป็น โฉม All New นะคะ ตัวไฮบริดนะคะ ก็มีนะลูกค้าใครสนใจใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ คันนี้ไมล์แค่ 46,000 โลเท่านั้นเองนะ ราคา 510,000 บาทนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะ หรือใครอยากได้รถไฮบริดนะคะ ก็มีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะคะไฮบริดตอนนี้นะก็จะมีเป็น CHR นะคะ Corolla Cross Camry นะคะ แล้วก็มี Accord Hybrid ก็มีนะ มีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว CHR นะคะ CHR 1.8 Hybrid นะคะ เป็นตัว 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะ ปี 22 ไมล์33,000 โลเท่านั้นเองนะ ตัว warranty นะคะ แบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้ายังมีเหลืออยู่ด้วยนะ ราคา 740,000 บาท อ่ะ ขออภัย 749,000 บาทนะคะ เป็นตัว CHR Hybrid นะคะ มีให้เลือกหลายคันเหมือนกันนะสำหรับ CHR นะคะ มีทั้งตัวน้ำมันแล้วก็ตัวไฮบริดเลยนะคะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมา add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ลูกค้านัดยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ แล้วก็จะเป็นตัว อัลติสโฉม All New สีขาวนะคะ ในสต็อกตอนนี้รู้สึกว่าเหลืออยู่ประมาณ 2 คันนะ อัลติสสีขาวนะคะที่เป็นโฉม All New นะ มีอยู่ 2 คันเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าใครอยากได้เป็นโฉมเก่านะโฉมไม่ได้ change นะคะ คันนี้เป็นตัว 1.6G นะขออภัย คันนี้เป็นตัว 1.8E ค่ะพี่ 1.8E ปี 2019 นะ 429,000 บาทนะคะโฉมไม่ได้ change นะคะ เป็นโฉม 19 ต้นปีนะ ก็จะเป็นโฉมไม่ได้ change นะคะ แต่ถ้าเป็นโฉมปลายปีนะ จะได้เป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านี่ แตกต่างกันนะสองโฉมปี 19 นะคะ ระหว่างต้นปีกับปลายปีนะเขาจะเปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าใครอยากได้รถสวยๆ รถหรู รถผู้บริหารปลดประจำการก็มีนะคะ กับตัว Camry นะคะ คันนี้จะเป็น Camry 2.0G นะคะ ปี 2019 คันนี้ปี 19 นะ มีการปรับลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะคะ คันนี้เดิมทีตั้งขายอยู่ที่ 759,000 บาทนะลดเหลือเพียง 729,000 เท่านั้น ให้ส่วนลดไป 30,000 บาทเลยนะคะ ออปชั่นล้นๆ สวยๆหรูๆ สไตล์ผู้บริหารนะลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ Camry ตอนนี้นะคะมีทั้งตัว 2.0G นะคะ 2.5G นะคะ แล้วก็ตัว 2.5 ไฮบริดนะ มีทั้งไฮบริดธรรมดาไฮบริดพรีเมียม มีให้เลือกเยอะเลยนะคะสำหรับ Camry เป็นรถผู้บริหารปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้า หรือว่าอยากได้คันที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ลูกค้าก็จะมีเป็นตัว Corolla Cross นะคะ เป็นตัว Cross ไฮบริดนะ Cross ก็มีให้เลือกทางไฮบริดนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Corolla Cross 1.8 ไฮบริดพรีเมียมปี 2020 นะคะ ลดราคาจากหน้าป้ายให้ 10,000 บาทจาก 729,000 เหลือ 719,000 เท่านั้นนะคะ ไมล์83,000 โลนะลูกค้า เป็นสีเทาดำสีสวยๆด้วยนะคะ ตัวไฮบริดนะลูกค้ามีให้เลือกทั้งไฮบริดและน้ำมันเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แล้วก็คันถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัวเวลอสนะคะ โตโยต้าเวลอสนะ ตอนนี้มีเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หลายคันเลยนะ คันนี้จะเป็นปี 2023 ปีใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้าไมล์29,000 โลเท่านั้นเองนะ ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทนะคะ ลูกค้า ฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะ ลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์รายได้2เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถได้เลยนะคะ ใครสนใจถูกใจคันไหนก็โทรมาทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ หรือว่าจะดูเป็นรถตู้นะคะ รถตู้ก็จะเป็นรถตู้หน่วยงานปลดประจำการนะคะ ลูกค้า มีทั้งโฉมหน้าสั้นแล้วก็โฉมหน้ายาวเลยนะคะ ตอนนี้มีรถตู้ VIP โฉมหน้าสั้น 1 คัน แล้วก็โฉมหน้ายาวที่เป็น VIP 1 คันนะลูกค้า เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ถ้าโฉมหน้าสั้นเนี่ยจะเป็นตัว 3.0 นะ โฉมหน้ายาวเนี่ยจะเป็นเครื่อง 2.8 นะคะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลยนะลูกค้า แต่รถตู้นะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีเนี่ยเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีประวัติเครดิตนะคะ ต้องมีงบดาวน์อันนี้คือแจ้งตรงๆเลยนะรถตู้เครดิตดีเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตต้องมีงบดาวน์นะคะ ลูกค้ามีให้เลือกเกือบ 50 คันเหมือนกันนะสำหรับรถตู้นะคะ ทั้งโฉมหน้าสั้นและโฉมหน้ายาวเลยเบาะผ้าเบาะหนังหรือว่า VIP มีให้เลือกครบเลยนะคะ ใครสนใจถูกใจคันไหนห้ามพลาดเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูแถวหลังกันต่อนะคะ มีให้เลือกอีกเยอะเลยนะลูกค้า อ่ะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวคอร์สไฮบริดเหมือนกันนะสีขาวนะคะคอร์สไฮบริดสีขาวนะนี่ มีให้เลือกทั้งสีขาวแล้วก็สีเทาดำเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะเป็นพวกอันติสนะอันติสเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับอันติสขอนำเสนอคันนี้นิดนึงนะคันนี้เป็นปี 2019 นะคะ ปี 2019 นะ ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 49,000 บาท รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะโฉม Minor Change นะคะ ลูกค้าก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉม All New นะนี่ สภาพเดิมๆ สวยๆนะคะ การันตีโครงสร้างทุกคันนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี เปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็จะเป็นอันติสเหมือนกันนะคะสำหรับอันติสเนี่ยมีที่เลือกเยอะนะลูกค้าอย่างที่นัทบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเพชรยนต์เลยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยอึดถึกและทนมากๆนะคะ ลูกค้า คันนี้ก็แนะนำนะนี่ สำหรับใครที่อยากได้อันติสโฉม All New นะคะ อยากได้รถที่ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ คันนี้น่าจะราคา ถูกนะ คันนี้ราคาถูกนะคะ เพราะว่าคันแรกที่บอกอะไมล์46,000 โลราคา 510,000 บาท คันนี้ไมล์อยู่แสนต้นๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 นะลูกค้า ไมล์อยู่133,000 โลนะคะ 469,000 นะ ราคาถูกสุดเลยนะคะสำหรับโฉม All New นะคะลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครอยากได้อันติโฉม All New มีให้เลือกเยอะนะคะ ลูกค้ามาจิ้มดูได้เลยนะ ถูกใจคันไหนนะคะ ก็ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะโฉม All New เนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยนะลูกค้า แล้วก็จะเป็น แคมรี่ไฮบริดนะคะลูกค้าแล้วก็มียาริส ยาริสตอนนี้ก็มีเข้ามาเยอะนะคะ คันนี้เป็นยาริสแฮชแบ็ก5ประตูนะปี 2022 นะคะไมล์60,000 กว่าโลนะออปชันเนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะสำหรับรถอีโคคาร์นะคันนี้ประหยัดน้ำมันอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประมาณ 23 โลลิตรได้นะคะออปชันจัดเต็มมาให้แล้วนะราคา 49,000 บาทนะคันนี้ไมล์60,000 กว่าโลนะหรืออยากได้รถที่ปีใหม่ไมล์น้อยๆนะคะสำหรับตัวยาริสมีให้เลือกนะไมล์หลักพันกิโลก็มีให้เลือกนะคะลูกค้าใครสนใจคันไหนห้ามพลาดเลยนะแล้วก็จะเป็นอันติสนะคะอีกหนึ่งคันคันนี้ก็ไมล์หลักหมื่นกิโลเหมือนกันนะคะเป็นตัว 1.6G ปี 19 นะคะลูกค้าไมล์อยู่ที่ 83,000 โลนะ 83,000 โลราคา 499,000 บาทนะคะก็ถือว่าโอเคเลยนะราคาก็ไม่ค่อยแรงนะคะลูกค้านี่ สภาพสวยทุกคันการันตีโครงสร้างเลยนะคะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะแล้วก็จะเป็น Vios นะคะ Vios ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะเพราะว่าราคาเนี่ยไม่ค่อยแรงแล้วก็ออปชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบเลยคันนี้นะคะจะเป็น Vios 1.5 มิตรนะคะปี 2020 นะปี 20 นะคะราคา 359,000 บาท 1.5 มิตรนะคะไมล์อยู่ 90,000 กว่าโลนะคะ 99,000 โลลูกค้าขา ตัวมิดเนี่ยเป็นตัวรองท็อปนะออปชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะได้จอ Android Air Auto อะไรเรียบร้อยและมีกล้องถอยหลังมาให้นะคะลูกค้าต่างกันกับตัว High ตรงที่ว่าตัวมิดเนี่ยเป็นกุญแจไขแต่ว่าตัว High เนี่ยจะเป็นกุญแจ push start นะคะลูกค้ามีให้เลือกเยอะเลยเหมือนกันนะคะสำหรับ Vios นะ 359,000 บาทราคานี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กลางๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะออปชั่นล้นๆผ่อนไม่แรงแนะนำ Vios ไปอีกหนึ่งทางเลือกได้เหมือนกันนะคะแล้วก็จะเป็นพวกรถยาริสนะคะนี่ยาริสก็มีให้เลือกเยอะเลยนะทั้งตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะแล้วก็ตัวเก๋งซีดานนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นยาริสนะคะลูกค้าไมล์ 8,000 กิโลลูกค้าขาไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กองไมล์ปี 22 นะไมล์ 8,000 กิโลเท่านั้นเอง 419,000 บาทนะคะ 419,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 หน่อยๆเท่านั้นเอง 7,100 7,200 เท่านั้นเองนะลูกค้าออปชันเนี่ยครบเลยนะคะเป็นตัว 1.2 สปอร์ตนะได้จอ Android Air Auto นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้ามีที่เลือกหลายคันเลยนะคันถัดไปคันสีขาวเนี่ยก็ไมล์อยู่ประมาณ 13,000 โลนะคันนี้นะคะไมล์อยู่ 13,000 โลนะแล้วเอ้ยขออภัยไมล์ 32,000 โลแต่ว่ามีการปรับลดราคาจากหน้าป้ายให้นะคะนี่ปี 22 จาก 439,000 เหลือ 419,000 บาทลูกค้าขาลองเปรียบเทียบดูว่าคันไหนน่าสนใจเหมือนกันนะถ้าลูกค้าอยากได้คันไมล์น้อยนะนัดแนะนำคันสีดำนะคะเพราะว่า2คันนี้ปีเดียวกันสเปคเดียวกันนะคะ ราคาเท่ากันแต่ว่าคันสีดำไมล์น้อยกว่านะไมล์แค่ 8,000 โลเท่านั้นเอง หรือว่าอยากได้สีขาวสีสว่างใสๆนะคะ ก็นี่เลยนะคันสีขาวไมล์33,000 โลนะคะ หรือว่าจะดูเป็นคันสีเทาดำนะคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ลูกค้า ไมล์13,000 โลนะ เลขไมล์10,000โอ้ยขออภัย บอกไมล์ผิดอีกแล้ว ไมล์9,000 9,000 9,200 โล 429,000 บาทนะ เป็นตัว 1.2 Sport X นะคะ 1.2 Sport X นะลูกค้าปี 22 นะคะ 429,000 บาท ไมล์แค่ 9,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะ ใครสนใจคันไหนก็รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ไปกันต่อนะคะสำหรับใครอยากได้ยาริสที่เป็นเก๋งซีดานคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว 1.2S นะคะ ตัวท็อปออปชันเนี่ย ไม่ใช่ตัวท็อปตัวรองท็อปนะ แต่ออปชันเนี่ยได้มาครบเลยนะคะ ลูกค้าเก๋งซีดานนะคันนี้ 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไมล์อยู่แสนต้นๆออปชันล้นๆนะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ หรือว่า อยากได้เป็นรถ 7 ที่นั่งขนาดเล็กนะคะคันนี้เลย เซียนต้านะคะเซียนต้านะคันนี้เป็นตัว 1.5G นะคะ ปี 2019 นะ ไมล์41,000 โลนะคะ ได้ประตูสไลด์2ฝั่งเลยนะคะ ลูกค้า ใครที่มีผู้ใหญ่นะ เดินทางไกลๆเดินทางบ่อยนะคะ ต้องพาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนป่วยไปหาหมอนะคะ ตัวเซนต้าเนี่ยเขาจะเป็นประตูสไลด์ข้างขึ้นลงง่ายขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ลูกค้า คันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า 1 ฝั่งนะคะ ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะ ถ้าเป็นตัว V เนี่ยตัวท็อปจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ฝั่งนะคะ แต่ว่าออปชันก็ถือว่าได้มาค่อนข้างครบเหมือนกันนะคะพี่ มาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Camry 2.5 Hybrid ปี 2021 นะคะไมล์93,000 โล มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟเลยนะคะออปชั่นล้นๆ รถผู้บริหารปลดประจำการนะคะ ลูกค้ามีให้เลือกหลายคันเลยนะ ทั้งตัวน้ำมันและตัวไฮบริดสีขาว สีบรอนซ์สีดำมีให้เลือกเกือบครบทุกสีเลยนะ ใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากได้รถครอบครัวรถ7ที่นั่งนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Fortuner นะคะ Fortuner 2.4V นะคะ ปี 2020 นะคะ 919,000 บาท ออปชั่นก็ได้มาล้นๆเหมือนกันนะคะลูกค้า รถครอบครัวเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Fortuner หรือว่าตัว m ิ X นะคะ m ิ X เนี่ยมีทั้งเครื่อง 1.9 และเครื่อง 3.0 เลยนะ เช่นกันนะคะ Fortuner มีทั้งตัว 2.4 2.8 มีให้เลือกเยอะเลยนะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรมาทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าที่สาขา 2 เนี่ยมี Fortuner จอดอยู่แค่คันเดียวนะ แต่ว่าฝั่งสาขา 1 นะคะ มีให้เลือกเกือบ 20 คันเลยลูกค้าคะใครสนใจห้ามพลาดเลย แล้วก็จะเป็นรถตู้เนาะอ่ะไปดูแถวหลังแถวสุดท้ายกันบ้างนะคะลูกค้า แถวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น คันนี้คันสีดำด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวCivic นะ Civic นะคะคันนี้เป็นตัว 1.8e นะคะ Civic FC ปี 20 นะคะ คันนี้ 559,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ออปชันเนี่ยได้มาล้นๆเหมือนกันนะสำหรับตัว Civic นะคะคันนี้ก็สามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ก็จะเป็น Civic FC นะปี 20 นะคะ แล้วก็จะเป็น Honda อีกหนึ่งคันนะคะคันนี้จะเป็นตัว Honda BRV นะคะคันนี้เป็น Honda BRV ปี 21 นะไมล์130,000นะคะ ราคา 489,000 บาทนะคะ ลูกค้าก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะนี่ เป็น 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้า 7 ที่นั่งเหมือนกันนะ มี BRV นะคะ ลูกค้าคันนี้ BRV นะ ถ้าตระกูล Honda เนี่ยมีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว CHR เอ้ยขออภัย CHR มัน Toyota เป็นตัว CRV นะคะ HRV นะคะ มีให้เลือกเยอะ Accord ก็มีนะ แต่อย่างที่บอกว่ารถอะมันจอดอยู่ที่สาขาหนึ่ง ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาแอดไลน์มาตามเบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับคันด้านนี้คันนี้ก็จะเป็น Vios ตัวท็อปนะคะ ตัว 1.5 High นะ ปี 2019 นะคะ 379,000 บาทนะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คันนี้ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคะ เป็นตัว Civic Turbo นะคะ Civic FE 1.5 Turbo นะคะลูกค้า 1.5 Turbo คันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2022 นะ ไมล์40,000 โลเท่านั้นเองนะคะ Civic FE 1.5 Turbo EL นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ประมาณ คันนี้มีการปรับลดราคาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนราคาหน้าป้ายนะคะ จาก 710,000 บาทเนี่ยรู้สึกเหลืออยู่ประมาณ 699,000 นะ 699 นะคะ ไมล์40,000 โลลูกค้าค่ะนี่สวยๆเลยออปชันเนี่ยล้นเหมือนกันนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลย แล้วก็จะเป็นยาริสนะคะคันนี้ไมล์อยู่ที่ 13,000 โลนะ มาถูกสักทีเนาะคันนี้แหละไมล์13,000 โลนะ ปี 22ปี 21 นะคะ 410,000 บาทตัว 1.2 สปอร์ตนะ แล้วก็จะเป็นนิสสันอเมร่านะคะ คันนี้เป็นเครื่องพันเทอร์โบนะคะลูกค้าพันเทอร์โบปี 2021 นะคะ ไมล์31,000 โล 369,000 บาทนะลูกค้า เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลย ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ สามารถโทรมาแอดไลน์นัดมาได้เลยนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เครดิตดี ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้นนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะลูกค้า <coughs> ขออภัยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะลูกค้ายินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ดีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ